กูจะบอกว่าทวงจะได้ฮะ
เอาย้ายหาตัวนี้มาว่าเถ่าพอนะ
โอ้
ก็จะกูเถ่าสุญญามแล้วกูก็ตายตัวละเนาะ เอาสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวหนองเลียเด้อ
เออ
แม่มึงคนบ่เต็มสังกะสีได้ทุนบ่เนาะบาทนี่เนาะ
มึงอยากให้คนเต็มพวกกูจะบอก
นี่จังได
ให้พี่น้องออกไปซื้อบัตรเขามาใหม่
มีขาดทำเก่าตัวนี้หามึงงานหยังก่อนพี่น้อง งานหยัง ผ่าป่า สร้างหยังล่ะ สร้างหัวเพิ่นว่าคือสร้างหยังนี่ล่ะคือบ่สร้างห้องน้ำเนี่ยมันมีห้องเดียวนึงนี่นะ ฉี่ใส่แล้วมื้อแลงสิได้ฉี่ใส่ลังตีนเตะไปแล้ว
เพิ่งกระเสียดอยู่ละฮะ
เอาคอยเฮ็ดไปสนับสนุนส่งเสริมกันไปนี่ละ
อืม แม่นละ ดูดิเอ้าไหนเห็นบ่ <laughs> เป็นยังไงหาสมือนี่อยู่ดีสบายป่ะฮะ
โอ้ยอยู่ไปเสียอยู่ไปซ้ำตายละเต้นเอ้ย
นั่น
ลูกกูมาปีใหม่สองสามมือบัดมันเมียกูให้อย่าตายตัว
มึงใส่หายเฮ็ดหยังเดี๋ยวสงกรานต์เขาก็มาคือเก่านั่นแหละอีห่า
ก็ให้แม่มึงจังไดมันลักท่องกูไปขายสองเซนพุ่นแม่ เงินสแตกเราเบิดว่ามีเงินเมียบ้านซะแล้วลักซอยกูไปขายซะแล้ว
เต้
โอ้ยขันกูบอกว่าเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแสงเนี่ยกูก็ตายตัวตัวบ้านหอยแสงเนี่ย
โอ้ ปานั่นตีหาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านดอกแซมตีเดี๋ยวนี้
เอ อ เออนี่แหละบ้านพรสวรรค์มันนี่กูมาหากินเบิดกูเป็นเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านแถวนี้เบิด บาดที่นี่นั่นกูได้ตนตะลูกไส้ไงกูนี่ล่ะ
เอา
อายุหกสิบแปดปีจังได้เมียแม่เท่น
เอา คือจะหกสิบแปดปีจังไหนเมียมันเป็นบ้าตีฮะ
มันเป็นกระเทย
ฮะ กระเทยเอาเมียตี
เออเป็นกระเทยจังมาเถ่าจังมาแม้ว่าตันข่อยย่านเจ้าอยากอายคนข่อยเสียวเมียมาเลี้ยงเจ้าดอกพะนะบัดกูไปแต่งเมียให้แล้วว่าเป็นก้าวได้อีลูกไผ่กระไดอีปอบเลี้ยโพนมันเนี่ยเป็นตะสั่ง
อืม เอา
ตะสั่งกันมามาเฮี้ยนกูสิเฝ้าแลนก็เป็นเฮี้ยนไปหาซอกสินไหมไปหาซอกเสียไหมกูมาใส่ขนาดกูบ่ทันตายได้เนี่ยคันกูตายที่ซ้ำใดมึงว่าเอาคันว่าไปในบ้านก็เว้าแตะพื้นกู
อืม
ไปคุ้มใต้ก็เว้าพื้นกูไปคุ้มเหนือก็เว้าพื้นกู
อืม
ภาษาอย่างซ้ำมึงคันมึงหูจักมันนี่มึงสิสั่งมันเลยว่าต่อไปลูกไผ่กูนี่
อืม กูเริ่มสีสั่งแล้วค่ะมึงบอกกูเริ่มสีสั่งแล้วคักกันนี่ฮะ
ทั้งลูกไผ่กูจี
ตั้งมึงอีฮะ
สิมาสร้างหัวซะแตกอย่างบ่คือลูกสาวหลากูดิลูกสาวหลากูนี่ส่งลูกไม่กูเลี้ยงผู้หนึ่งกับเงินให้ใช้เดือนละสามหมื่น
ตี ป้าด
ลูกเขาก็หูหูได้บ่ได้ปากยากจักเทีย
ป้าดเอา ว่าลูกอีตับไปใส่ลานมึงฮะ
อ้าวกูบ่ได้ยากน้ำลูกน้ำหลานหลานกูไปเป็นดาราแล้ว
อีตับปะนะ
กูไปฝากไว้น้ำพ่อเอะนั่นลูกพ่อเอะนั่นได้เป็นดารา
นี่
เต้าหยองแน่ดาราก่อนแน่เออเข้าเดี๋ยวก็ว่าไปถ่ายหนังไปถ่ายละครได้เป็นดาราเบิดลูกพ่อเอะนะ
เออ เออ ป้า ด บัตรลูกพ่อเปียได้ฮะ
เอาลูกพ่อเปียกกับขวดตะหนูก็เฝ้าหันพาก็กูนะเนาะ
<laughs> หลานไปจะได้หาบอกง่ายฟังความ
เบิดเท่านั้นเขาจะมันจะได้ดีดีกูได้กินเงี้ยกินแห้งย้อนมันนั่นล่ะ
นี่
จากความสัมมาคารวะการเว้ากันจากกับมิตรจากับจากก็สั่นผู้ใหญ่สิหักมัน
อีไม่ไง อีไม่ไงอีไม่ไงอีไม่ไง หา
มันโดดหาพอมันยังดอกกูคือบ่เดี๋ยวกบบอนตั้งแต่น้อยก็ได้
บ่จูดพระเจ้าอะไรกูกระโดดตัวเนาะ ไม่ไง
อะ
ไปหิวข้าว
ไม่ยังลูก
ไปหิวข้าว
ดาราเขาว่ากินข้าวตัว
ชี้กูนี่
โอ
ดาราก็ตายเป็นตัว
้ ดาราก็ตายเป็นอยู่
เออก็ต้องกินข้าวตัวเนาะ
แต่คือว่ามีแต่อมตะอมตะผู้ใดก็ได้ว่าซั่นดอก
เออ บ่มีดอกมามามาขอเงินแน่
อันนี้เขา อิหยังก็ลูก
ขอเงินแน่
ไปถ่ายหนังบ่ได้ติเงินก็ได้
เออมีพอได้ได้อยู่
มันสิได้มีหยังแม่มึงก็บ่ทันได้ส่งมาให้กูอยู่เนี่ย
เอ้าแม่ละโทษว่าคอยว่าโอนเงินแม่เจ้าแล้ว
อ่ะ
สองร้อยตั้งมือก้อนนี่เนาะ
สามหมื่นพุ่น
อีปอบเอ้ยสองสามพันก็บ่บอกหลาน
หยอดเลขเพื่ออะไร
เร็วโอนมาจังไดก็ซื้อตายแต่เลข ซื้อหาพ่อหาแม่มึงหยัง
นั่น
อาเจียมันถือนี่ล่ะ
มันก็ถือ
ก็ถือได้งวดนี้เขาก็ฟันมาแล้วเนี่ย
ไหน
เขาฟันเก่าอย่างเดียวงวดเนี่ยผู้ใดซื้อเลขบ่มีเก่าบ่ถือเด้อ
โอ้มีเก้า
เออกูบ่ได้ซื้อหลายกูก็ซื้อพอฟังมันสิอันก้อนเนี่ย
ไหนซื้อหลายปานใดเบิ่งดู
นี่ตัวตรงมันเนี่ย
อันนี้เด้นี่เด้
อันนี้ก็โตกลับมันเนี่ย
โอ้โห ไม่ไง
ไม่ยังล่ะ
ตกกลับคือหลายก็ตัวตรง
ก็ไปซื้อซีเทียผุนเนาะ
มาเอาเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเงินก่อน
ว่าหันฟันซีซี
เออ
ฟันหลักซี
เป็นยังไง
กูซื้อบัตซูซีบ่ซื้อแต่ซีซี
สัวหลายขอบคุณค่ะ
มันก็บ่เป็นตะออกหายเลยซีซีอะไรขอบคุณคุณแม่ค่ะดีหลาย
ดีหลายดีหลาย เอามึงก็ได้ห้าสิบกูก็ได้สี่สิบ
เอากูก็บ่ค่อยล่าคือมึงเนาะมึงก็เที่ยวล่าไปไตตะหนังเนาะ
เอามันเกี่ยวกันย่อ
เกี่ยวตัวกูเรียนข้ามเบิดขึ้นเนาะอันมึงมามาอีกสองอาทิตย์นี่กูได้งวดรถเลยพอกูออกฉากนี่
ไปไหมไม่ตามสัตว์ไป
มองว่ารถกูก็หลายอยู่
ไปตัดผมแม่เนี่ยมันคือบักโจกสิ่งเราแต่ยี่ห้า
มีไง
ยังล่ะ
เมื่อเนี่ยค่ะไปโรงเรียน
ไปยังลูกบาดนี่
คุณครูเราถามคอย
ถามมาจังไหน
อ่ะโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นครูอยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
บ่ได้เรียนตัวอาชีพเนี่ย
อืมจะได้เบิ่งข่าวปะ
เอาอย่างล่ะ
อันนี้ว่าอายุสิบเจ็ดปี
เอากูได้เบิ้งอยู่กูเบิ้งบ่ได้กูศูนย์มานั่นมันตัวฝากหมาเดี๋ยวกูวางสิ
อืม
ไม่ไงก็ได้เบิ้งไม่ไงก็ได้เบิ้ง
เป็นมึงเนี่ยกูสิด่าบักคักเลย
เอออันคอยเบิ่งแล้วขอยาน
มึงย่านเขาข่มขืน
ยานเขาบ่เซิง
อีห่ามึงเอ้ยย่านบ่แม่นอนแม่แนว
นี่นี่นี่ข้าไม่ไม่หมัดหมาดเมื่อเช้านี่
เอาอย่างอีกบาทนี่
เขาข่มขืนผู้เฒ่า
เอ๊มึง
โอ้ยไม่ไงอันนั้นทั้งไหวทั้งวอน
ปลาจังไหนเนี่ยล่ะ
โอ้ยจะฉี่แม่ไงถอลาแม่ไงมีแขวอยู่สองเล่มฉันว่า
เออบักจูนผู้ไล่ว่าจังไหนลูก
หยุดเดี๋ยวนี้อีเถาหยับยัง มึงมีแขวสองเล่มกูสี่สองเทียมานะ ไปซ้าย
แม่นหยัง ไม่ใจ
กูไม่อยู่นี่สี่เหลี่ยมมันข่มขืนอยู่ใส่
เฮ้ย มาพี่
โอ้ยพ่อจะเกียร์หามึงเลย
โอ้ย ว่าให้ญาติมันเรียนใส่
ย่านไฟใหม่ทิมนี่นะเถ่ามาแล้ว
นี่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 เท่าไปไหนกับมักสีนะอีปอบเอ้ย
ขาดบ่ได้ดอกเนี่ย
ไม่หยัง
ขาดบ่ได้ปัจจัยสี่
มีหยังเนี่ย
นี่กิน
เออ
นี่ขี่
อ่า
นี่ฉี่ไม่นอนนี่จ้ะ
นี่ข้าวบ้านเฮานี่
ยังอีก
อุ้ยข่าวร้าย
ข้าวลายผู้ใด
อันพ่อใหญ่เฮาแหม
เอามันจะมันเมาเราอีกแล้วตี
มอเมน
มันเป็นหยังลูก
เราเล่นสู้
เอามันมีเมียน้อย
โอ้
มึงเห็นลักษณะอีเมียน้อยบ่
โอ้ยเห็นบักชา
เข้าสู้กูฟังเดี๋ยวนี้
อ่าหัวงอก
หัวงอกงอก
เออ
เป็นจังไดแน่ล่ะมีหยังอีกล่ะ
ใช้เสียหม้อหอม
แขนสั่นหรือแขนยาวลูก
แขนยาว
เป็นจังไดอีกล่ะ
ทั้งในเป็นเสือมากระแรง
เดี๋ยวนอดโตมัน
โอ้ตาย โอ้ยฮะ ฮะ
ทั้งนี้
เฮ้
ทางไหน
โอ้ยกูข้อแข็งดิ
โอ้อีหามึงเอ้ยใส่แป้เปิดบานอสมบ้านโนนจันทร์มา
เอามาโดนจันทร์เพิ่นกับไส้ซี่ติหา
เอาผัวตาหน่อยอันเหี่ยวบ่อยู่
หยังน่ะพวงไว้หยัง
ไปไปเอาเงินผัวมึงขอเพลงอย่างบุบาทเนี่ย
มาได้ผัว
ถ้าผู้มาขอกับบ่จักซื้อเพลงเสียกูโลด
อะไรจ้า
เอออ่ะเออ เอาได้บ่น้อเงินลอย
โอ้
ได้บ่น้อเงินลอย
ให้หนูไปวัดนั่งทางไหนฟังก่อนได้บ่
เออ
โอ้
ได้บ่
บ่ได้ดอก
เอามึงก็บอกเงินมา
ก็ฟังเพลงใจแมวอยู่
ไม่ไง
เป็นยังล่ะ
แต่คือแต่งตัวดีแท้จะจะไปใส่
โอ้ยเขาโทรมาว่าสิบวชลูกที่แรกว่าสิว่าไปหรอกกูจะตรวจร้านในปวงผมแล้วก็มาไปจะเข้าไปลาไป
เอาเมารถไป
มันไม่รถแล้วมึงไปเป็นดาราบ่ได้รถมาชี้ติ
ขี่ไล่ไหนเพราะมีรถมีล่าคอยพี่
หลานบอกรถติหา
เออหลานกูมันหูจักควบตัวบ่แม่นรถฟอร์ดคุณติ ฟอร์ดก็มีสองล้อ
ฮะ ติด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 งานงานงาน งาน ได้แล้วบ่
ถ้าเต้นโลดไปเขาร้องเพลงก็เต้นโลดบาดเนี่ย
เราเอาเพียงไหนล่ะ
เพลงก็สร้างเขาร้องแปดสิบแปดเพลงกูต้องหนีไปหาแจง อยากมักเพลงไหนอยากเต้นเอา
โอ้ยเราเซ็งเลย บ๊ายบาย
เมียนอนพร้อมหมดแล้วกูว่า
อ่ามาขี่รถ
มามามาคืน
ไปไปไป
ยี่ห้อยังละรถนี่
ยามมันห่าง
ฮะ
มีแต่ยำมาหาอีหามึง
ไป
เขาพระได้จ้างจะพาประกาศ
เอามาคืนเลยเด้อเท่น
ไปไปไป
มันสวยมันไก่อยู่ดิสารคามหมดดิ
อ่ะกูขับเอง
ไป
เออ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 เดี๋ยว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 
แม่นยัง
ไม่ไง ค่อยจะตามค่อย
แม่ยิ่ง
ไม่ยิ่งบ่
หยอกกันไปเล็กน้อยมันเลยสิบ่หอดการหอดงาน
บอกมาได้หา
อันนี้ไปครับเอง
ไกลเลิกไกลย่ามเขาเนี่ย
เอาสั่น
อ่ะ
ไปงับไปบ้านี่
ยัง
ฮะ
งับไป
จะได้ยับ
นี่กูบ่วีดบ่เนี่ย
ฟ้ามันใหญ่ปะนั่น
ต้องกราบล่าง
แต่ไรแห้น
เอาครับ
แห้นอยู่ใส่
อีกู
ฮะ ยังก่อ
อีกู
เอ้า หียังก็เรียนเลือดหมด
ไปบายหังหีผู้เฒ่าจะบ่คือปากสั่ง
ไม่ไงมันบ่ไปเว้ย
บ่ไปแล้วมันบ่มึงบ่ยันมันมอเตอร์ไซค์บ่ไปได้คำว่ายันน่ะ
ฮะ
มึงบ่ยันมันสิไปติรถน่ะอีสวยอีซ้ำไง
เออเอาขั้นยันนี่จังไปบ่
ยันมันก็ไปตัวรถอ่ะ
แน่ ไม่ไง
ยังล่ะ
หำเจ้าแปด
โอ้ย มันเป็นหำ
ยัง
อีโผก็ ไปไปไปยันรถยันรถ
ฮะ
ยันรถมันเป็นยันกู โอ้ยยันแจ้งแก่เนาะมึงก็ได้เนาะเป็นตานายครับมึงจักอีเงี้ย โอ้ยแมงยังบ่อยากอยู่แอวเนาะสินนี่ก็ได้ เย็ดแมวเนี่ย
โพดโพ